สวัสดีค่ะ อ้อมค่ะ พิไลรัตน์บริหารค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทเพชรดำฟู้ดจำกัด ผู้ผลิตน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะ เริ่มตั้งแต่ตอนเด็กๆเกิดมาเลยค่ะ ก็เห็นแม่ทำปลาร้าแล้ว แล้วก็เอาไปขายที่ตลาดสดนะคะ ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ แม่เริ่มทำก็ตั้งแต่ปี สองห้าสองห้า นะคะ ที่เริ่มทำเป็นโรงปลาร้าเพชรดำก่อน ก็จะมีคุณแม่บุญล้ำปีเลือง คุณพ่ออุทัยปีเลือง เป็นผู้ก่อตั้งโรงปลาร้าเพชรดำ มายุคสมัยหนึ่งเราอยากทำเป็นแพ็กเกจ แม่ก็เป็นแม่ค้าปลาร้า เขาก็เป็นที่รู้จักสำหรับคนในกลุ่มของขายปลาร้า ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นแม่บุญล้ำอะไรเงี้ยค่ะ จุดนั้นเมื่อปี สองห้าห้าแปด มีข่าวว่าน้ำปลาร้าไม่สะอาด น้ำปลาร้าช่วงนั้นไม่มีอย.กันแบบทั้งประเทศเลยนะคะ จะมีส่วนน้อยมากที่มีอย.เราเป็นเจ้าเดียวที่มีอย.ของจังหวัดกาฬสินธุ์เลย ตอนนั้นคนก็ไม่อยากกินว่าเป็นน้ำปลาร้ากาฬสินธุ์ แล้วทำให้เราเนี่ยไม่ได้ขายสินค้าเลย สองสาม สัปดาห์หรือเดือนนึงเนี่ยค่ะ แล้วจุดนั้นมันทำให้เราคิดว่าเราอยู่แค่มาตรฐานนี้ไม่ได้ แล้วเราก็วางแผนในเรื่องของพัฒนาองค์กร พัฒนาคนให้มีความรู้ด้านนี้ รวมถึงการผลิตที่ได้มาตรฐานมากขึ้น จึงทำให้เราผ่านจุดนั้น เราก็ต้องทบทวน แล้วก็พัฒนาทำให้คนได้เชื่อมั่นในสินค้าของเราอะค่ะ เป็นเจ้าแรกๆเลยค่ะ ที่มาเปลี่ยนเป็น เอ่อ น้ำปลาร้า ตอนแรกยัง ยังไม่ได้ทำเป็นบรรจุขวดนะคะ คือวิถีการกินของผู้บริโภคนี้วิวัฒนาการเรื่อยๆ เปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ เราก็นำโจทย์ของผู้บริโภคนะคะ มาปรับปรุงวิธีการผลิต แล้วก็ออกแบบผลิตภัณฑ์ ตอนแรกเราก็ขายแต่ปลาร้าตัวก่อนนะคะ ที่ให้ผู้บริโภคเนี่ยไปทำกินเอง ผู้บริโภคก็ต้องไปทำสุก แล้วก็ต้มใส่แกงใส่อ่อมใส่ซุปใส่ผัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ว่าถ้างั้นเราก็ต้มเป็นน้ำปลาร้าดีกว่า ให้ผู้บริโภคเนี่ยใช้ง่ายขึ้น พอหลังจากนั้นบรรจุใส่ขวดเขาก็สะดวกสบายมากขึ้น สะอาดกว่าที่จะบรรจุถุงด้วยอะไรเงี้ยค่ะ สินค้าแต่ละชนิดที่จะจำหน่ายไปในระดับประเทศหรือในระดับโลกได้นะคะ สินค้าเราก็ต้องมีมาตรฐาน เราก็พัฒนาสินค้าของเราให้ได้มาตรฐาน แต่ละประเทศเนี่ยมาตรฐานสินค้าไม่เหมือนกัน พอเราไปประเทศนี้ต้องใช้มาตรฐานใดที่จะมาจับในตัวสินค้านี้ ผู้คนในแต่ละประเทศเนี่ยกินแบบไหนก็จะสามารถมาพัฒนา develop ในสินค้าของเราได้ให้เป็นสากลมากขึ้นนะคะ เป็นชื่อเล่นของแม่ด้วยที่เขาเรียกว่าแม่ล้ำแม่ล้ำอะไรเงี้ยค่ะ เราก็อยากนำจุดนี้มาใส่ในความหมายของน้ำปลาร้าเราแม่บุญล้ำ สี่ล้ำเนี่ยคือล้ำอะไรบ้าง ล้ำแนวคิดในชุมชนเราค่ะ เกิดมากับสินค้า โอท็อป เพราะเราเนี่ยเติบโตมาจากเกษตรกรด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เราเห็นคนเอาปลามาขายเพื่อให้เรามาทำปลาร้า ชุมชนที่เราอยู่ชาวบ้านเขาก็จะเอาปลาเนี้ยมาหมักเกลือ พ่อกับแม่นี่คือจะไปซื้อปลาที่โอ่งเลย ก็จะรวบรวมปลามา มาที่โรงปลาร้าของเรา แล้วชุมชนที่นั่นก็ ก็เกิดรายได้ ปัจจุบันเนี่ยเขาก็ยังส่งปลาเราอยู่นะคะ ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้มาทำงานที่โรงงานของเรา ตำบลห้วยโพแทบจะถามได้เลยว่าใครไม่เคยทำโรงงานปลาร้าตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ทำเป็นหมด รู้จักว่าปลาร้าเนี่ยทำแบบไหน ลูกหลานนะคะ เขาก็อยากกลับมาทำงานที่บ้าน เลิกงานแล้วก็ได้กลับไปอยู่ครอบครัว มีรายได้ แล้วก็อยู่บ้านเนี่ยค่ะ มันจะสร้างความสุขให้เราไม่ ไม่อยากไปไหนเลยค่ะ อย่างเช่น เอ่อ มาตรฐานผลิตภัณฑ์สินค้าของเราจะต้องได้มาตรฐานก่อนอื่นเลยก็จะเป็นมาตรฐาน อย.ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นเราก็มีการพัฒนาไปอีก ตอนนี้เราก็ได้แล้วว่าได้ จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ของกรมประมงเพื่อส่งสินค้าออกต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีมาตรฐานฮาลาลด้วย เราถือเป็นเจ้าแรกๆเลยที่ใช้เครื่องจักรในการมาทำปลาร้าทั้งรวมการฆ่าเชื้อใช่ไหมคะ แล้วก็การบรรจุเครื่องจักรเราจะเป็นอัตโนมัติทั้งหมดนะคะ มันได้พัฒนาตัวของมันเองนะคะ ให้ไปอยู่กับอาหารหลากหลายประเภทมากขึ้น ไม่ใช่แค่เป็นแบบอาหารอีสานนะคะ เช่นผัดสปาเกตตี้อะค่ะ ส่วนของซัมจังบอง โดยที่เราจะมีเชฟนะคะ ซึ่งเป็น partner นะคะ มาร่วมทำร่วมคิดใน ในจุดนี้ด้วยนะคะ เอ่อ เรา เราจะเห็นว่าสินค้าน้ำปลาร้าเนี่ยคือมี มีคนมาทำเยอะจริงอะค่ะ ถามว่าหนักใจไหม เรามองว่ามันเป็นแรงผลักดันนะคะ จะทำให้มีการพัฒนาขึ้น ปัจจุบันน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเราก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม สูตร สูตรแรกเลยก็จะเป็นต้นตำรับน้ำปลาร้าฝาสีขาวค่ะ ออกแบบมาเพื่อแบบสำหรับแกงอ่อมน้ำพริกค่ะ แล้วก็ส้มตำก็ได้นะคะ เขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคะ ในฝาสีเหลืองเนี่ยจะเป็นสูตรหอมกลิ่นปลาร้าโหนก แต่ก่อนเนี่ยคือมีแต่คนบอกว่าเป็นกลิ่นปูก็คือเรา เราหมักปลาร้าเองเนี่ยเราก็จะรู้ว่ากลิ่นปลาร้าโหนกเนี่ยมัน มันจะให้อีกกลิ่นหนึ่งเฉพาะได้ความหอมของปลาร้าอีกแบบหนึ่งค่ะ สูตรต่อไปก็จะเป็นสูตรปรุงสำเร็จเลยนะคะ ตรงนี้คือเราคิดค้นมาเพื่อคนตำส้มตำให้ง่ายสะดวกแล้วก็อร่อยเลยนะคะ โดยแบบไม่ต้องปรุง สูตรนี้จะ จะขายดีมาก แล้วก็ตอบโจทย์ผู้บริโภคในเรื่องของพวกยำตำผัดต่างๆนะคะ เขาก็จะใช้สูตรฝาสีแดงค่ะ เกือบร้อยทั้งร้อยเลยจะ จะพูดแบบนี้ อร่อยเลย เอาแบบสุดๆเลยก็จะสีแดงเลยค่ะ ไม่ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ กิจกรรมครั้งนี้ปีนี้เยอะหน่อยเพราะว่าเกิดวิกฤตของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ทำให้เราทำถุงพยุงใจนะคะ มอบให้กับชุมชน มอบให้กับแต่ละอำเภอของจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยอะค่ะ ช่วงนั้นทุกคนเนี่ยก็กักตัว หลายคนก็คือออกมาค้าขายไม่ได้ตลาดปิด เราอยากเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในถุงพยุงใจครั้งนี้เราทำอยู่ สองพัน ถุงนะคะ มีไข่สด มีแมส มีชุด พี พี อี ไปช่วยทางจังหวัด ส่วนของอุปกรณ์ทางการแพทย์เราก็ทำไป ส่วนของการช่วยเหลือนะคะ เราทำเรื่อยๆ ตรงจุดไหนที่เราสามารถช่วย เอ่อ ผู้บริโภคผู้เดือดร้อนอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ช่วยตรงไหนได้เราก็ช่วยไปตาม ตามกำลังของเราอะค่ะ ค่ะ อยากให้น้ำปลาร้าเราเนี่ยค่ะ ไปอยู่ทุกครัวเลย อยู่ห้าง อยู่ร้านค้า หยิบใช้น้ำปลาร้าเราโดยที่แบบเชื่อมั่นในสินค้าผลิตภัณฑ์เราค่ะ มีบางครั้งเนี่ยลูกค้าก็จะแบบว่าเนี่ยฉันใช้น้ำปลาร้าคุณอยู่นะ อร่อยมากเลย ใช้ตลอดมาตั้งแต่ สี่ห้า ปีโน่นนะอะไรเงี้ยค่ะ มันให้กำลังใจเราอะค่ะว่าเราก็ยังมีลูกค้าที่ชื่นชอบแบรนด์ของแม่บุญล้ำอยู่นะคะ มัน มันก็ทำให้เราเนี่ยแบบ เออ เราจะพัฒนาไปเรื่อยๆ สร้าง สร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ให้กับผู้บริโภค จะทำวันนี้ทำให้ดีที่สุดนะคะ ตามที่เรามีโอกาสถึงจุดนี้นะคะ เราก็ขอบคุณค่ะ ลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำของเราค่ะ อยู่ได้จนถึงทุกวันนี้เราคิดว่าสินค้าเรามีคุณภาพค่ะ มีมาตรฐานนะคะ รวมถึงเรากระจายสินค้าได้ทั่วถึงให้ผู้บริโภคได้บริโภคกับสินค้าของเราได้มากขึ้นค่ะ ขอฝากปลาร้าทั้งฝาเหลืองฝาแดงฝาขาวกับผู้บริโภคนะคะ นึกถึงน้ำปลาร้าก็ให้นึกถึงปลาร้าแม่บุญล้ำเป็นที่หนึ่งในใจเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ